คุณต้องเตเองมีผลงานในวงการครั้งแรกเนี่ยคือเรื่องอะไรคะ
ผลงานกำกับใช่ไหมครับ
ผลงานกำกับด้วยแล้วก็ผลงานการแสดงด้วยอะค่ะ
จริงๆก็อยู่กับไทยบ้านนี่แหละครับส่วนใหญ่ก็จะแสดงแล้วก็
ค่ะ
เขียนบทแล้วก็ผู้ช่วยครับแล้วก็มีกำกับร่วมบ้างแต่ไม่ได้แบบกำกับร่วมแบบไม่ค่อยได้ช่วยงานเขาอย่างเงี้ยครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะผมจะ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นที่รู้จักก็จะเป็น MV มากกว่าครับ
ค่ะก็คือใส่ว่าที่บอดทิมกันเพลงนั้นหรือเปล่าคะ
เป็น งานกำกับก็พี่ปามี่ครับงาน
อ๋อเพลงของที่มีแสดงของพี่ปัมมี่
ใช่ครับขวัญเอ๋ยขวัญมาอย่างเงี้ยครับ
อาค่ะ
พี่โอมค็อกเทลหรือของพี่ไททศมิตรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
อ๋อแต่ว่าการแสดง MV เนี่ยคือใส่ว่าที่บอดใส่ว่าที่บอดทิมกันเนี่ยคือเรื่องแรกไหมคะ MV
แรกครับแรก
แรกเลย แล้วหลายคนอยากจะรู้ค่ะคุณต้องเตว่าจริงๆแล้วอะคำว่าต้องเตเนี่ยเป็นชื่อที่แรกเริ่มคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้เลยไหมหรือว่าเป็นชื่อในวงการคะ
แรกเริ่มเลยครับ
มีพอจะมีความหมายไหมคะต้องเตเออหลายคนไม่เคยได้ยินค่ะ
ด้วยความที่แม่เป็นครูภาษาไทยมันต้องเตเป็นการละเล่นพื้นบ้านนะ
อ๋อก็คือเป็นชื่อแต่ดั้งแต่เดิมเลยไม่ใช่ชื่อในวงการเนาะ
ผมก็แบบยังไม่ ยังรู้สึกเลยว่ามันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะมันดีได้กว่านี้อย่างเงี้ยครับ ก็แบบ ก็อยากให้ ไม่แบบ อย่าคาดหวังครับอยากให้มาให้กำลังใจดูว่าแบบหนังอีสานมันไปถึงไหนแล้วมันพัฒนาได้อีกครับอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมแต่หนังมันดีจริงค่ะเพราะว่าไปดูมาแล้ว <chuckles> สู้ๆหนังมันดีจริงค่ะทุกคนอันนี้ก็ยืนยันต้องขอบคุณคุณต้องเตมากๆนะคะที่สละเวลามาในครั้งนี้วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ